สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมามองก่อนว่า เวลาที่เส้นทางนะคะในการเชื่อมโยงระหว่างงานวิจัยไปสู่นวัตกรรมเนี่ย มันจะไปเชื่อมต่อยังไง นโยบายของมหาวิทยาลัยโดยกรรมการสภาและก็ท่านอธิการบดีก็ให้นโยบายไว้เนาะว่า มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเราต้องมีการปรับเปลี่ยนงานวิจัยนะคะเป็นลักษณะของ Research Transformation สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมามองก่อนว่า เวลาที่เส้นทางนะคะในการเชื่อมโยงระหว่างงานวิจัยไปสู่นวัตกรรมเนี่ย มันจะเชื่อมต่อยังไงก็นั่นคือนโยบายหนึ่งที่ทำให้ท่านอธิการบดีหรือสภามหาวิทยาลัยได้ แบ่งส่วนงานออกเป็นสองส่วนเนาะก็คือในส่วนของที่เป็นฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษาแล้วก็ฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจ ในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเนี่ยเราก็มี Ecosystem หนึ่งในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนการสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้อย่างจริงจังจากที่เราบอกว่าอยู่บนหิ้งแต่ต่อไปมันไม่ใช่อยู่บนหิ้งแล้วมันจะอยู่บนห้างโดยที่เรามีในการเรื่องของการบ่มเพาะผู้ประกอบการให้กับนักศึกษา นักวิจัยหรือผู้ประกอบการอื่นนะคะในการที่จะนำผลงานวิจัยตัวนี้แหละไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้ยังไงเอาไปขายได้ยังไงหรือมีในส่วนของ Food Pilot Plant เนาะโรงงานเกษตรและอาหารในส่วนของโรงงานเกษตรและอาหารเนี่ยเรามีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะให้นักศึกษานักวิจัยหรือผู้ประกอบการเนี่ยมาใช้เครื่องมือตัวนี้ ในการที่จะทำเป็น prototype ผลิตภัณฑ์ต่างๆก่อนที่จะเอาไปขายได้จริงแล้ว ก่อนที่ไปขายก็จะต้องมีการทำ marketing เราก็มีฝ่ายที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมหรืออบรมการ train ว่าจะไปขายแบบไหนจะเอาไปทำตลาดยังไงอันนี้คือฝ่ายนวัตกรรมก็ดำเนินการอยู่และนอกจากนี้เนี่ยเรื่อง ไอ พี ก็คือเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องมีการจด สิทธิบัตรจดอนุสิทธิบัตรหรือว่าลิขสิทธิ์ก่อนที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงอันนี้ก็จะมีในส่วนส่วนนี้ที่เราให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนส่งเสริมกับ นักศึกษานักวิจัยแล้วก็ผู้ประกอบการด้วยเหมือนกัน เรามีการให้ทุน มี คือมันไม่ใช่แค่ว่าเราให้ความรู้อย่างเดียวนะเราจะมีเรื่องของการให้ทุนด้วยทุนต่อยอดนวัตกรรมเมื่อไหร่ที่เราไม่มีตัวนี้นักวิจัยก็จะหยุดอยู่แค่ตีพิมพ์ดังนั้นเนี่ยทางฝ่ายก็มีหน้าที่ scouting คือไปค้นค้นหางานวิจัยที่คิดว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงไปใช้ประโยชน์เชิงสังคมหรือเชิงพาณิชย์ได้จริงเราก็จะให้ทางทีม marketing เอาไปทำ feasibility คือทดสอบตลาดดูความเป็นไปได้ว่าเราจะเอาไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ดีไหมอันนี้เป็นเรียกว่าการ scouting project หรืองานวิจัยที่คิดว่าจะไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้จริงอย่างเช่นตอนตอนนี้เราเริ่ม scouting ก็คือในส่วนของ วัสดุ ที่จะเอาไปทำถุงเพื่อที่เอาไป preserve พวกอาหารสดพืชผักอะไรเงี้ยเพื่อให้เก็บรักษาไว้นานหรือมีในส่วนของ วัสดุที่เอาไป เขาเรียกว่าเป็นไบโอพลาสติกเนาะเพื่อที่เอาไปคลุมผลไม้พืชผักแต่ลดลดโลกร้อนคือแล้วก็สเกลมาแล้วปั๊บก็ต้องให้ทุนด้วยในการที่จะต่อยอดหรือ บางงานวิจัยเป็นสารสกัด ขึ้นทะเบียนแล้วเป็นสารสกัดจดสิทธิบัตรแล้วแต่การที่จะเอาไปขึ้นทะเบียนออยอการที่จะเอาไปขายที่เป็น สมุนไพรเป็นยามันก็ต้องมีการทำในสัตว์ทดลองการทดสอบในมนุษย์อันนี้คือสิ่งที่ฝ่ายนวัตกรรมเราก็จะมีการให้ทุนเพื่อต่อยอดตัวนี้ก่อนที่จะเอาไป ขายเชิงพาณิชย์เพราะมันต้องผ่านผ่านสัตว์ทดลองผ่านคนอันนี้คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่เราทำอยู่ จริงๆแล้วเรามีหลายนวัตกรรมนะที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงยกตัวอย่างก็คืออย่างเช่นเรื่องของงานวิจัยก็คือ การจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาของภูมิภาคอีสานเราเองก็คือเรื่องของแกลบนะคะแกลบเนี่ยปกติเราไปทำเผานะคะแล้วก็ไปทำปุ๋ยเอาไปการเกษตรทั่วไปทีเนี้ย ในแกลบมีอะไรทางทีมนักวิจัยเนี่ยโดยทีมอาจารย์วิทยาและอาจารย์นงรักคณะวิทยาศาสตร์เนาะ ก็มองว่าในตัวแกลบมันมีซิลิก้ากับซิลิคอนค่อนข้างเยอะเราเอาไปเพิ่มมูลค่าได้ไหมก็เอามาเอามาเผานะคะด้วยกระบวนการเทคโนโลยีเทคนิคของอาจารย์ที่มีอยู่เสร็จปั๊บมันก็จะได้นาโนซิลิก้าซิลิคอนตัวนี้คืออะไรประโยชน์ตรงนั้นก็คือเอามาใช้เป็นขั้วแบตเตอรี่ได้ดังนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยก็มีโรงงานต้นแบบของซิลิก้าและซิลิคอนเกิดขึ้นนะคะแล้วซิลิคอนเอาไปทำอะไรก็ ทำให้เกิดโรงงานแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอันนี้เป็นโรงงานที่สองที่เราได้จากนวัตกรรมของ การเผาแกลบแล้วไปเป็นซิลิคอนซึ่งปัจจุบันเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เห็นชัดนะคะว่า นวัตกรรมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้จริงปัจจุบันเนี่ยจากที่ซิลิคอนซิก้าซิลิคอนแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ เราก็ <laughs> มีตัวอย่างก็คือ power bank นะคะที่เราได้ทำออกมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายแจกแจกได้ หรือแม้กระทั่ง การนำไปจัดบูธจัดอีเวนต์คือเปิดนิทรรศการเพื่ออะไรเพื่อให้คนรู้ว่ามหาวิทยาลัยเรามีนวัตกรรมอะไรมีสารสกัดอะไรมี product อะไรบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปจัดนิทรรศการผู้ประกอบการมาเห็นปั๊บอ๋ออันนี้น่าสนใจเป็นนวัตกรรมที่เอาไปขายได้นะอาจจะไม่ขายในประเทศก็ได้ค่ะอาจจะส่งออกก็ได้จิ้งหรีดเนี่ยจริงๆเป็นผลงานของอาจารย์คณะเกษตรนะคะก็ทีมอาจารย์ยุพาเนาะท่านก็ทำขึ้นมาคือเมื่อก่อนก็ส่งเสริมชาวบ้านเลี้ยงเลี้ยงเยอะๆ พอเยอะๆแล้วคนที่มาต่อยอดคือใครก็เป็นนักศึกษาจริงๆเมื่อก่อนเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์ พอก่อนเขาจะจบเนี่ยเขาก็ไปเข้าบ่มเพาะผู้ประกอบการของไซปาร์คในการบ่มเพาะเขาก็เกิดไอเดียว่างั้นจิ้งหรีดมีคนเลี้ยงเยอะๆเอาไปต่อยอดยังไง ก็เอาไปอัดเม็ดอัดเม็ดขายเป็นจิ้งหรีดอัดเม็ดแล้วก็จิ้งหรีดผงอันนี้ส่งออกขายต่างประเทศอันนี้ก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งอันนี้เป็นมาจากผลงานงานวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองแล้วไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้คือเราไม่จำเป็นต้องให้นักวิจัยเป็นคนต่อยอด เราหาผู้ประกอบการนักศึกษาไปทำสตาร์ทอัพก็ได้อันนี้คือคือบทบาทของฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจที่เราทำอยู่คือให้ทำให้ครบ chain ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถ้าในส่วนของท่านรองบุญชัยนะคะฝ่ายวิจัยวิจัยและบัณฑิตศึกษาเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของงานวิจัยที่เป็น fundamental research ก็คือ basic หรือว่า deep science แต่สิ่งที่เรามาต่อคือเรามาต่อยอดงานวิจัยเพื่อเอาไปใช้จะไปสร้างนวัตกรรมเอาไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการหรือเอาไปถ่ายทอดให้กับชุมชนสังคมได้อันนี้คือสิ่งที่เราต่อเป็นการเชื่อมต่อกันสุดท้ายมันต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงชาวบ้านได้ประโยชน์จริงประเทศได้ประโยชน์จริงหรือภาคอุตสาหกรรมได้ประโยชน์จริงอันนี้คือเขาเรียกว่า innovation